สวัสดีค่ะ
ค่ะ
มุ้ยค่ะ สุรินทานารินนท์ค่ะที่ปรึกษาการขายมิตซูนานาค่ะ
อืม
นี่ค่ะ อันนี้ป๋าป๋าแซมค่ะ
ชื่อชื่อปนัดดาโยโพครับ
ซื้อมวนเนาะ
โอ้ม่วนม่วน
ค่ะก็หน้าตา
ชื่อดาราเด้
ค่ะ <laughs> เอ่อมื้อนี้จะมาเลี้ยงขอบคุณป๋าแซมนะที่ไปเลือกซื้อรถกับเฮาขอบคุณที่ไว้วางใจมิตซูนานาเฮาค่ะ
ครับ
ก็เลยอยากถามว่าป๋าเป็นหยังคือเลือกมิตซูAttrageค่ะ
จริงๆแล้วเจตนานี่บ่ได้ว่าจะเลือกมิตซูที่แรกนะก็ไปหลายยี่ห้อบางนี่ด้วยความบังเอิญมามิตซูนานานี่ล่ะก็เอาเลย
ค่ะ เป็นคันที่รอคอย
แม่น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 มันใช่เลยแค่นั้นแหละเหตุผลบ่มีหยังหลาย
อ่า เราใส่แล้วเป็นจั่งใดค่ะ รถเราขี่ดีบ่
โอ้ประหยัดน้ำมันเด้อประหยัดน้ำมันคักอยู่ก็ถือว่าตั้งแต่ออกมานี่เติมน้ำมันนี่บ่ทันได้เท่าใดเด้แล้วก็แล่นดีขับดีใช้ดีไปไสมาไสก็ถือว่าที่ที่เบิ่งสังเกตเบิ่งนี่ว่าแม่นประหยัดน้ำมันล่ะคักรถก็ดีสรุปแล้วก็คือมักคักแหละมักแล้วก็ใช้สอยดีเงินในกระเป๋าก็เหลือบ่ต้องเติมบ่ต้องเปลืองน้ำมันประหยัด
อืมค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็เป็นหยัง หยังป๋านี่คือเลือกซื้ออยู่มิตซูนานาเรานี่ค่ะ
ก็ก็บ่ได้ว่าบ่ได้ว่าเลือกซื้อยากเดะไปเห็นก็มักก็ชอบรถคันนี้เลยแหมก็ตัดสินใจซื้อเลยโดยที่ว่าก็ให้ความไว้วางใจกับบริษัทว่าบริษัทนี้ต้องดูแลลูกค้าเป็นที่อย่างดีแล้วก็เลยตัดสินใจซื้อได้บ่ได้คิดหยังเลยต้องขอบคุณที่เซลส์ที่ขายให้นะครับที่ให้ให้ให้ความสะดวกกับลูกค้าคนนี้เพราะลูกค้าคนนี้บ่ค่อยมีความรู้ด้านด้านมิตซูเด้อครับแต่หลักความจริงก็คือเห็นแล้วว่ามักก็ซื้อเลยก็บ่บ่ได้มีความรู้อิหยังเลย
เซลส์ซื้อหยังเหรอจ๊ะ
จักอย่างฮะ
เซลส์ซื้อหยัง
เซลส์ฮู้ว่าแต่เซลส์ชื่อน้องมุ้ยครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
อันชื่อชื่ออีหลีเพิ่นนี่ก็ไปไปไปเบิ่งเอาเด้อครับฮู้ว่าแต่ชื่อเล่นเพิ่นว่ามักว่าน้องเขานิสัยดีน่ารักและให้คำคำที่ชัดเจนกับลูกค้าครับ
มื้อนี้ก็มาเลี้ยงขอบคุณเนี่ยค่ะ
จ้า
มีหยังให้รับใช้ก็บอกเลยเด้อค่ะ น้องนี่ยินดีรับใช้มีหยังปรึกษาได้ตลอดเลยเด้อค่ะ
จ้า อ๋อจ้าจ้า
จ้า ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 สิแนะนำลูกค้าให้ต่อๆเนาะค่ะเนาะ
ได้ ได้ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ เออค่ะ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 
Premiumbeat dot com.